สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงทงลงทา ลงสาลงหยัง จ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าเด้อ ฮะ
สวัสดีครับ
ไปหาหยังมื้อนี้
โอ้หาเลาะเก็บผักพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บ่ได้เข้าโคเข้าป่าดอก หลานชายไปทำงานแล้ว เลยบ่ได้มาอื่นเนาะจ้าเนาะ ไปไปเก็บผัก บุ่งมาผัดกิน แสบๆไปเลย พี่น้อง
ซ่อนจริงดี
ฉันจริงลิงเลย เก็บผักบุ่งโอ้ยยายลงบ่ได้เด้อนี่ เออ เบิ่งยอดงามบ่ได้เด้อนี่บาดให้ใจเบิ่งเบิ่ง มันกำลังปรุงเด้อจ้าเด้อ ฝนก็บ่ตกยังมาทัน น้ำมาทันเต็มสระอยู่ พี่น้องเอ้ย เออเออ อืม
ไต่ลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนฝนตะทองลงไปเก็บ โอ้ยยอดงามงามพี่น้องยายลงไปบ่ได้ดอกยายยันได้ทำมืน
เขาว่าผักขมนี่ก็เป็นยาคือกัน
เออผักโขมก็แจวแสบ ไป อยากสิหาหยังเนาะจ้าเนาะ หากิน ผักหญ้าไปในข้างเฮือนก่อน ยายเห็นหยังกะอันนี้ยายในเด้อแพงครับ คือปู่อยู่คนพอยายสิไม่แห้งเฮ็ดคลิปต่อไปยายเห็นหยังกะเบิ่งยายแน่ แพงครับยอดงามนะ ให้คอยสิลงไปได้เบิ่งเถ่าโอ้ยแต่ท้องมายอดงามงามยายลงไปบ่ได้ติ บืดลงไปได้อยู่บ่คอยคอยสิทำมือลงไปเด้อเถ่าเด้อ ทำมือลงไปอย่าขึ้นมาบ่ได้สิพี่น้องมันสั่น เห็นบ่ สั่นแห้ง เออ นี่พี่น้องบอกบัวก็กำลังเกิด ยายเอามาวานใหม่ นี่พี่น้อง โอ้ย เห็นบ่เห็นพอบ่อยๆ เอา พี่น้องปื๊ด ฝนกระตกบ่ไข่แห้งเลยจ้าเด้อ อืม ยายก็มึงพี่น้อง กำลังดอก บกบวบ เห็นบ่ กำลังปง บ่ได้เห็ดขางมัน หาขางมาเห็ดในเด้อเถาเด้อพ่อได้กินได้อยากอยู่ไกลเฮือน เขาเอิ้นบ่ บ่บวบหยังล่ะเถา บวบปี้บ่ ฮะ เก็บเถาเก็บโอ้ย งามๆเลยยายไปอันนี้บ่ได้ เก็บไปพักกิน เก็บไปผัดกินเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตบ่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นหากินได้อันใดเอาอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ เอาทุกอย่างที่กินได้ โลมได้เถา เออดึงขึ้นมา เออยายลงไปบ่ได้ ยายก็บ่ฮู้ซูมนำเนาะ นี่เขาเก็บผัก ยอดผักนำให้มันแตก เก็บยอดผัก บวบนำเอาไปแกง เนาะพี่น้องเอ้ยแกงใส่หยังก็แซ่บ แกงปื้อเนาะพี่น้องเนาะ ยอดบักบวบ <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องขึ้นมาล่ะ เก็บเอาทุกอย่าง เก็บเอาไปแกงเออไปแกงใส่หน่อไม้เฉาไปแกงปื้อ ยอดปลาบวบ หาขางมาเห็ด
บักบวบน้ำอ้วนยอด ผักมีแต่ยอดงาม
เห็นบ่
พูดบักแปบก็มี
ต้นบักแป๊บ
อี
เออ มีสุผักเลยเนาะพี่น้องเนาะเอามาหวาน กินไปรอขาเงื่อนก็กินไปเถอะเนาะพี่น้อง <laughs> มองพื้นไทยให้ไทยหน้าก็ไทยมืดแล้วพี่น้องเพิ่นก็ต่างคนต่างหวานแล้วต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างเฮ็ดหน้าแล้วบัดนี้ แปลนหมดแล้ว ยายก็บ่สบาย เลยไปอันนี้บ่ได้มื้อนี้ เป็นงอดๆแงดๆเฒ่าแล้วเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง นี่
คิดซ่า
ต้มเปื่อยๆแซ่บๆ เห็นบ่ ยอดงามยอดงาม
งามงามเลย
ผักบุ้งก็กำลังออก นี่กำลังดอกเซล นี่ใหญ่ก็สิเก็บมันนี่ห้อย ห้อยเพิ่นก็เก็บนี่พี่น้อง เก็บสาตะทองก็อยู่ทั้งถึง งามๆเลยนี่ นี่พี่น้อง เฮ้ย โอ้ยตะทองเก็บทางใต้ยายบืนลงไปบ่ได้ มันยังเฮ้ยสิลงมาเก็บน้ำที่กระปุ้นกระปุ้นกระปุ้น อืมพูดไปเร็ว อืม
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ งามบ่
เฮ้ยพี่น้อง อืม อืม ยอดงามผักบุ้งก็งามปื๊ดกำลังพัดเลยพี่น้องนี่ใกล้ๆตะทองมาเก็บไกลแล้ว
ผักบุ้งก็งาม ผักบุ้งก็งามคน้เก็บคนเก็บก็งามเลย
โอ ย มามามาเก็บในใหญ่ก็ตาเด้อ บ่ได้ซื้อกินซื้อยากดอกจ้า ยายก็บ่ได้ยายก็บ่ฮู้เก็บขายนำ ให้พี่น้องมาเอาสุผู้สุคน
ผักบุ้งแดง
เออเออถ้ามือลงไปกิ่งถลอกถลอกลงไปได้เถอะ เออเป็นหยังเอากระปุ่นมาหาดิมาเด้อกระปุ่นมาเด้อ
จำเป็นบ่นี่
หาเก็บผักซอยนะป๊าด โอ้ไปเที่ยวทางไหนมา <laughs> มาพี่สาว มีถุงเงินตัวหนึ่งมีกระปุ่นตัวหนึ่ง นี่
เป็นไงผมไปเอาซึ่ง
ขึ้นบ่ได้นอกจากจะอัน ปุ่นพี่น้องไป นี่ งามๆเลย ทั้งพี่ก็มีพี่น้องทั้งถึงๆนี่เห็นบ่นี่กำลังปรุงแซวอยู่ หางมันหน่อยอยู่เนาะจ้ะเนาะมันบ่ได้ถือผล มันบ่ อวบนี่แต่ทองก็ปลูก แต่ทองปลูกขิงไข่ไว้ ที่จ้ะนี่ที่พี่สาว นี่ก็ถ้ากินถ้าอยากนี่ คู่ สะเนาะจ้ะเนาะ
อี ทำมือ
ปลูกไว้ถ้ากิน ไปเรื่อยๆ อืมรุดมือสิ เต็มกำล่ะ ปื๊ดเห็นบอกพี่น้องใกล้ๆ ผัดกินห่อนๆพี่น้อง เบาในใหญ่เด้อกินห่อนๆเลยแซ่บๆ เบิ่ง อีสานบ้านเฮา ก็หากินแบบนี้แหละคันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ หาก็ซื้อเขาคือเก่า <laughs>
งาม ยอดนี่คือยอดงามๆเลย
เออเห็นบ่ตัวทองว่ะ นี่จะหยอดงามๆ ปื๊ด
ผักบุ้งใบแดงไฟแดง
ผักบุ้งแดงต้นลูกสาวซื้อมานั่นเขาเอิ้นผักบุ้งขาว เขาเอิ้นผักบุ้งขาวใหญ่แม่นบ่เฒ่า อืม ที่ลูกสาวซื้อมาให้กิน ตัวนี้ผักบุ้งแดง ผักบุ้งหน้า พี่อ้ายก็ตัดหญ้าให้งัวให้ควาย เพิ่นบ่ได้หว่านเขาเพิ่นหว่านหญ้า งานหนึ่งนะจ๊ะเนาะ เพิ่น เพิ่นหว่านหญ้าให้งัวเพิ่น อืม ปื๊ดผุนไปจุ่มไปจุ่มอยู่ นี่เห็นบ่จุ่มนี่ก็งาม ปื๊ดงามแฮงนะเฒ่า เออ
เอาแต่ยอด
เอาแต่หยอดมันอัวๆเลยมานี่
ขึ้นไปแล้วเด้อพี่น้อง
ขึ้น ขึ้นมาได้บ่นี่เออนั่น อันนี้มา ได้หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ
เห็นบ่
ปื๊ดเอา เก็บได้แล้วก็จะไปเฮือนเนาะจ้ะเนาะเอาไปผัด <laughs> เออ ต้นตัวนี้ก็เป็นหญ้าด้วยจ้าเด้อนี่ เขาเอื้นต้นบอกขามถีบงูนี่แม่นอเมมาเถา ต้นบอกอิหยัง บอกอิหยังนี่ บอกเทพอิหยังเขาเอื้น
กรุงเทพ
เออต้นบอกฮุงเทพเอาเวลาคนเจ็บขาเจ็บหยังนี่เอาไปโขบ เนาะจ้าเป็นหญ้าเด้อนี่ต้นบอกฮุงเทพ นี่ เกิดเต็มอยู่ พี่น้อง เป็นหญ้ายายก็เลือกมาวานไว้ ต้นบะฮุงเทพ มะฮุงเทพเป็นหญ้า แม่นบ่พี่น้องยายก็บ่ฮู้คือกันแหละหากยายเห็นแต่เขา เก็บใบมันไปขบ แล้วมันเจ็บแข้งเจ็บขา เอาก็ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยายก็สิจบคลิป จบคลิปมาเก็บผักบุ้งกับยอดผัก
บวบไปเพียง
บกบัวไปเพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อใครชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในด้วยจ้ายายรักพี่น้องด้วยจ้าจะคอยติด จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า